ในการศึกษาจอมพล ป. พิบูลสงครามเนี่ยเราลืมบริบทโลกของคนรุ่นพิบูลปรีดี บริบทโลกของเขาในตอนนั้นก็คือสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อสงครามโลกระเบิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ท่านปรีดีอายุ สามสิบเก้า จอมพล ป. อายุ สี่สิบสอง
ครับ
ยังหนุ่มมากๆนะครับ
ครับ
ผมว่าเราลืมบริบทโลก แล้วเราก็ลืมบริบทสงครามเย็นอีกด้วย ทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์การเมืองไทย เอ่อ ไม่ถูกหัวถูกหางอะ
บทความเนื้อหาข้อความทั้งหลายเนี่ยมุ่งเน้นการต่อสู้ของจอมพล ป.กับการเมืองภายในซะเป็นส่วนใหญ่สรุปบุคลิกของท่านจากการแยกแยะประเภทผู้นำที่โลกรู้จักกันซึ่งเผอิญท่านโด่งดังขึ้นมาในช่วงซึ่งสงครามโลกครั้งที่สองตอนนั้นทั้งโลกก็รู้จักอยู่สองคนซึ่งเป็นทหารแล้วก็ก้าวร้าวก็คือฮิตเลอร์กับมุสโสลินีใช่ไหมครับท่านก็เลยได้รับตราอันนี้มาด้วยเพราะท่านก็เป็นทหาร และท่านก็ สู้กับสงครามโลกนะครับการที่สรุปว่าท่านเป็นเผด็จการ ฟาสซิสต์ผมคิดว่ายังแตกกันอย่างผิวเผินเกินไปนะครับ
ตัวจอมพลป.เองเนี่ยเราจะพูดได้เลยว่าอาจจะมีความผิดมากมายสารพัด ซึ่งเยอะแต่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่มีใครที่จะกล่าวหาจอมพลป.ได้ก็คือว่าจอมพลป.ไม่เคยคอร์รัปชันไม่มีเลยจะมีอำนาจสูงสุดขนาดไหนในสมัย สงครามโลก หรือมาเป็นนายกในสมัย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทศวรรษที่ห้าสิบ ก็ไม่เคยมีเรื่องเสียหายทางด้านคอร์รัปชันอันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะหนึ่งของจอมพลป.ที่ไม่เหมือนผู้นำคนอื่นๆของประเทศไทย
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือภาพรวมของจอมพลปเนี่ย จอมพลปจะถูกเน้นไปที่การเป็นนายกหรือว่าผู้นำประเทศในช่วงห้าปีแรกแต่ภาพจอมพลปในช่วงสิบปีท้ายเนี่ยนะครับในทางการเมืองในทศวรรษ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ย เป็นภาพที่ค่อนข้างแหว่งหายนะครับ แม้ว่าจะอยู่ในตำแหน่งอำนาจสิบปีเนี่ยแต่มันแหว่งมากเลยนะครับ
การผลักดันนโยบายที่ดินของจอมพลปเนี่ยรัฐบาลจอมพลปได้มีความพยายามในการผลักดันนโยบายที่ดินด้วยการออกนโยบายจัดสรรที่ดินแห่งชาติรัฐบาลก็จะมีบทบาทในการจำกัดการถือครองที่ดินนะฮะให้เพียงพอต่อการทำประโยชน์ของแต่ละบุคคลนะฮะซึ่งในส่วนนี้เนี่ย นักวิชาการรุ่นหลังก็มองว่ามันคือมันคือกระบวนการการลด ช่องว่างทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆขณะเดียวกันเนี่ยก็คือลดเกี่ยวกับเรื่องความเหลื่อมล้ำ
จอมพลปให้สัมภาษณ์ว่าเขาไม่อยากยุ่งเรื่องการเมืองแล้วนะครับในในช่วงเวลาของรัฐประหารสองสี่เก้าศูนย์เนี่ยแล้วก็หนีออกจากบ้านไปกับคุณท่านผู้หญิงละเอียดนะครับเพราะว่าไม่อยากยุ่ง จากการที่ถูกเชื้อเชิญมาให้เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารปรากฏว่า ตอนนั้นจอมพลสฤษดิ์ เผ่าศรียานนท์ต่างๆก็มา อ้อนวอนนะครับให้ร่วมคณะรัฐประหารด้วยแต่จอมพลปก็ยังนิ่ง แล้วจอมพลป ให้สัมภาษณ์ว่าท่านผู้หญิงละเอียดเองเนี่ยก็นั่งอยู่ด้วยในเวลานั้นนะครับก็บอกก็บอกกับจอมพลปว่าให้ทำเถอะไม่งั้นจะล้มตายกันเปล่าๆถ้าเกิดการต่อสู้กันนะครับเพื่อให้จอมพลปเข้าไปร่วมจอมพลปก็ตกลงทันทีแล้วก็ไปร่วมรัฐประหารด้วยนะครับ
ประชาชนญี่ปุ่นก็ต้องขอโทษประชาชนไทยและจอมพลปนะครับจอมพลปก็พยายามกู้ชาติถ้ากองทัพญี่ปุ่นไม่ได้ยกพลขึ้นบกไทยจอมพลปก็สามารถสร้างชาติและส่งเสริมประชาธิปไตยอาจจะได้นะครับแม้ว่าประเทศไทยทำสนธิสัญญาทหารกับญี่ปุ่นและประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐอเมริกาที่ฝ่ายพันธมิตรไม่ได้กระทำให้ประชาธิปไตยพัฒนาในประเทศไทยตรงกันข้ามกับญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นก็ถูกสหรัฐอเมริกายึดครองเจ็ดปีให้พัฒนาประชาธิปไตยยุบทหารแล้วก็ให้มีเสรีภาพในการถกเถียงระบบจักรพรรดิแล้วก็ไม่ให้ จักรพรรดิ มีอำนาจทางการเมืองเลยนะครับ
ผมคิดว่าการการเปลี่ยนแปลงภาษาเนี่ยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งอันที่สำคัญมากๆในการสร้างอำนาจของจอมพลปนะฮะผ่านภาษาตัวนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่น่าเสียใจก็คือเมื่อจอมพลปหลุดจากตำแหน่งนะฮะหลังจากการเปลี่ยนแปลงภาษาไปสองปีนายควงอภัยวงศ์ก็ยกเลิกภาษา นี้ แล้วพอขึ้นวาระที่สองของจอมพลปจอมพลปก็ไม่หยิบหยิบการใช้ภาษาเนี่ยมาใช้ต่อ ก็น่าเป็นคำถามต่อว่าทำไมทำไมจอมพลปไม่หยิบมาใช้หรือว่าจอมพลปไม่ค่อยเห็น เห็นแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงภาษาซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยไม่สำเร็จนะครับ
ผมคิดว่าเพชรบูรณ์เนี่ยเป็นเรื่องไม่ได้ตั้งใจ เกิดจากบริบทเฉพาะกาลของปลายสงครามโลกครั้งที่สองแต่เมืองหลวงจริงๆตามความตั้งใจของจอมพลปเนี่ยคือในภาพนี้คือสระบุรีบริเวณพระพุทธบาทสระบุรีมันแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ของจอมพลป ที่จะสร้างเมืองในระบอบประชาธิปไตย และสอดคล้องกับอุดมการณ์ของคณะราษฎร
อารมณ์และความรู้สึกของนักศึกษามทกในการเขียนประวัติศาสตร์ธรรมศาสตร์ในช่วงหลังสงครามโลกก็จะมีลักษณะมีอารมณ์ความรู้สึกค่อนข้างสูงดังนั้นการศึกษาในวันนี้เราก็จะไปดูในอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ไปพ้นไปมากไปกว่านะครับความรู้สึกนึกคิดของบรรดานักศึกษาหัวก้าวหน้าในช่วง สองสี่เก้าศูนย์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อย บรรยากาศทางการเมืองเริ่มคึกคักนะครับแล้วก็กระแสความคิดแบบสังคมนิยมก็เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับคณะนิติศาสตร์นะครับแผนกโต้วาทีก็ได้เชิญจอมพลปมาในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเสรีมนังคศิลาจอมพลปบอกว่านะครับเราจะยกเลิกนะครับพรบการทำงานเป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็รัฐบาลจะมีนโยบายทางสังคมนิยมมากขึ้นเขากล่าวปิดท้ายว่าเราไม่ควรไปถึงคอมมิวนิสต์นะครับหากไปรูปสังคมนิยมก็พอแล้วดังนั้นนี่คือการพยายามประนีประนอมนะครับต่อความคิดของนักศึกษาหัวก้าวหน้าในครั้งนั้นนะครับ